การนำเข้าจากต่างประเทศ ที่ไม่ใช่แค่การคิดค้นเพื่อลดค่าใช้จ่าย แต่ยังต่อยอดไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์จริง คืองานวิจัยวัสดุฉลาดหรือ SMART Lab จากหลักสูตรวิศวกรรมชีวภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่คิดค้นวัสดุฉลาดประเภทโลหะผสมจำรูป อย่างลวดนิกเกิลไทเทเนียมที่มีคุณสมบัติยืดได้มากกว่าสแตนเลสถึง 10 เท่านำมาประยุกต์ใช้กับการจัดฟัน เพื่อลดความถี่ในการเปลี่ยนลวด และทำให้ผู้ป่วยมีความเจ็บปวดขณะจัดฟันน้อยลง
เทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นมาใหม่ตรงที่ว่าลวดตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุฉลาดเขาเรียกวัสดุฉลาด ถ้าเรานึกถึงวัสดุฉลาดเราคงต้องนึกถึงพวก หนังสมัยก่อนเราเคยมีหนังเรื่อง Terminator ภาค 2 คนเหล็กเนี่ย วัสดุจะสามารถขยับเขยื้อนได้เองมีชีวิตชีวาตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับวัสดุนี้เมื่อเข้าไปในช่องปากจะสามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิ 37 องศา สามารถเคลื่อนฟันได้ด้วยแรงของตัวเอง แรงในการเคลื่อนเนี่ยน้อยกว่าลวดสแตนเลสที่หมอทั่วไปใช้ ดังนั้นถามว่าข้อดีคือคนไข้ไม่เจ็บนะครับแล้วก็ระยะเคลื่อนฟันเนี่ยมากกว่าลวดธรรมดาถึง 10 เท่า
นี่เป็นเพียงหนึ่งในผลงานอีกหลายชิ้นที่แสดงถึงศักยภาพด้านวิจัยและพัฒนาในระดับอุดมศึกษา
ก็หลายครั้งได้รับรางวัล
และมิติใหม่ของการทำวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักวิจัยไทยก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
แล้วหลังจากนั้นเราก็พัฒนาเพิ่มนะคะว่าเรามีการ
สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน